รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อัพคาเฟ่นะครับอุ้ยมีน่ากินนะ
นั่นนะคะ เมือง Mario ที่เปิดใหม่นะคะ นี่
ถึงแล้ว supermarioland โอ้โห คิวยาวเฟื้อย คิวยาวเฟื้อยเลย คิว 30 นาทีนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางมาอยู่ครับ ไปรอคิวดู มี VIP ด้วยอ่ะเพิ่งรู้ แพงกว่าของเราอ่ะ อีกอันหนึ่ง
ตอนนี้เราทำอะไรคะเล่าสิ
เรามารอคิวMario Kart นะครับ ซึ่งใช้เวลาประมาณ 30 นาที เป็น ride เดียวที่เราจะไม่มี Express ก็คือต่อให้จ่ายเงิน Express ก็จะไม่ได้ยกเว้นว่าคุณอัปเกรดไปเป็น VIP ซึ่งแพงมาก เรามาไม่รู้กี่ครั้งแล้วยังไม่เคยใช้ VIP เลย Express ก็คือ ได้อย่างละหนึ่งครั้ง โดยที่ไม่ต้องต่อคิวยกเว้นอันนี้ ซึ่งก็พอละอันนี้ก็ต่อ 30 นาทีก็ถือว่าโอเคนิดเดียวเอง นะฮะนี่ถึงแล้ว อยากจะบอกว่าข้างในเนี่ยนะฮะ ในที่สุดก็เจอตรงที่แสงดีแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมารู้สึกว่าแสงแย่มากเลยไม่อยากถ่ายอะไรเลยฮะในนี้คือแสงใช้ได้แล้ว ก็เดี๋ยว จะได้เล่นละอีกประมาณสัก 10 นาที 15 นาทีมั้งเพราะว่ารอคิวมาสักพักแล้วคิว 30 นาที เหมือน museum ให้เรามาเดินผ่าน museum ก่อน
นี่นะคะเป็นวิธีเล่นนะคะ พร้อมแล้วนะคะกำลังจะได้เข้าไปเลย
กำลังจะเริ่มแล้ว
ไปค่ะ ไปดูรถกันให้ดูรถก่อนให้ดูรถก่อน
นี่ทีม Glory Thailand
พร้อมค่ะ
เย้
หลายทีไม่ได้ ถ้าเป็นเด็กก็จะไปอยู่ตรงนั้นดึงดึง นี่เขาถ่ายตรงนี้นะคะฉากนี้เลยเมื่อกี้นี้ มีน้ำมีน้ำว้าย
ก้อย
เปียกพอดีเลย
ก้อย
พี่สาดู
ไม่ต้องบินไปกินไกล LawrysThePrimeRib สาขาแรกในไทย จองได้แล้วที่ lawrysthailand.com World Gas ใหม่ แก๊สกระป๋อง World Gas มีจำหน่ายแล้วที่ Tops อิสระสุดแบบชีวิต Plus Well All New MG3 Hybrid Plus
ค่ะแล้วนี่นะคะก็คือบรรยากาศด้านบนนะคะของ Universal Studio Hollywood นะคะมัน
อันนี้เรียกว่า Upper Lot
Upper Lot Upper Lot เมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างคือวิ่งไป Mario นะคะ เพราะว่า Mario เนี่ยเป็นอะไรที่ใช้ Express ไม่ได้ ก็คือไปเข้าคิวตั้งแต่ตอนเช้า มันจะได้สั้นหลังจากนั้นเราเริ่มชิลแล้ว เพราะทุกอย่างเราใช้ Express ได้นะคะ นี่อันนี้น่ารักมากแต่เดี๋ยวค่อยมาเล่นนะ ที่เลิศมากนะคะ เราก็จะถึงแล้วก็คือ studio tour ค่ะ ประเทศอื่นไม่มีนะคะ ใครมาอย่าพลาดเด็ดขาดนะคะ ชิลๆเด็กก็ขึ้นได้ค่ะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูกันค่ะ
In the television game for over 80 years.
นี่ ค่ะตอนนี้ก็คือ studio tour นะคะกำลังนั่ง
We had our first
ดู
ไรโปรดไรโปรด
broadcast back in 1939 at the World's Fair in New York.
ตอนนี้กำลัง นั่งดูสตูดิโอที่เขาถ่ายหนังกัน จริงๆ ถ่ายรายการกันอยู่นะคะ
We've also adapted to the times. As I mentioned, we do have our own streaming service called
เมื่อกี้เขา ชวนให้ไปถ่ายด้วยนะพอดีไม่ ว่าง
ฮะ
People. You might see some familiar friends, the Minions,
ไปรับงานที่ฮ อลลีวูดแล้ว ไม่ว่างจริง
Coming up on the left.
They're used as offices where some of Hollywood's top directors,
นี่อันเนี้ย ทำเป็น ที่เปลี่ยนชุดของดาราค่ะ
writers, and producers
แล้วก็เป็นออฟฟิศนะคะ
worked their magic to get a production done.
ตอนนี้เป็นออฟ
Lopez stars George Lopez and his real-life daughter, Maya. Stone buildings off to the right-hand side of our tram.
สิ่งหนึ่งที่ต้องรู้ไว้นะฮะ
But my favorite area of our metro lot is area of our metro since it's actually this next area that we're going to see, which is just around the corner.
คือที่เนี่ย กินกาแฟ ได้ด้วยนะ พลาดจริงๆ น่าจะเอามาเอา ฮอทดอกมาด้วยก็ได้ สอง อย่างเลย
It's called Courthouse Square.
ลายนี้
Welcome to the Courthouse Square. These sets were used to create Hill Valley in the Back to the Future films.
เฮ้ย
โอ้
And it looks like we actually have a special guest out here today. It's Doc Brown and the Time Machine.
ทำไมไม่เคยเห็น เลย
โอ้ ที่กำลังเห็นอยู่ที่เป็นฉากต่างๆ เขาใช้ถ่ายหนังจริง
Gates action.
ๆนะคะ
Did you know the Metro sets were once the home to Hollywood's biggest star?
ปัจจุบันก็ยังใช้ อยู่นะคะ เยอะมากวน ไปวนมา
Right here is where the original Studio Tour King Kong attraction resided from 1986 until 2008.
จะบอกว่าเขาอัปเดต ตลอดด้วยนะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วที่ผมมาเนี่ยไม่เป็นอย่างนี้นะ
He stood 30 feet tall and weighed in at 13,000.
ผมมาเมื่อ เซ็นสัญญาล อรี่เนี่ยไม่เป็นอย่างนี้ คือมันบางอันมันมีเปลี่ยน
I think that's what George was.
นี่เขาถ่ายตรงนี้นะคะฉากนี้เลยเมื่อกี้นี้ มีน้ำมีน้ำว้าย
มันไม่เคยเจอมาก่อนครับอยู่ดีๆเขาให้เราจอดรถไปถ่ายรูป ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ก็เจ๋งมาก โอ้โห นี่ดู เฮ้ยอย่างนี้เลย นี่นะครับ เมื่อกี้เราไปถ่ายรูปมาเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเรียกอะไรนะ
Psycho House ค่ะ เมื่อก่อนเขาให้แต่วนดู
Psycho House
ตอนนี้เขาให้ลงมาถ่ายรูป แล้วก็ตอนนี้
เฉพาะ 60 years anniversary
แล้วตอนนี้ก็ลงมาตรงนี้
นี่นะครับ
นี่นะคะ แล้วเขาก็แบบตัวอย่างนู่นนี่นู่นนี่รสมากเลย ปกติไม่เคยได้ลงมาเลยอะค่ะ เจ๋ง
สามารถจะไปถ่ายรูปกับคิงคองก็ได้นะฮะ
ว้า ว นี่คือเลิศมาก
แล้วก็มีอันนี้คือฉลามด้วย อันนี้คือ Fast and Furious โอ้มีคิวเต็มเลย ก็เขาก็ตั้งใจเล่นดีนะ ดูดิ เออ เล่นดีเล่นดี ใช้ได้ใช้ได้ มีอนาคตเด็กคนนี้มีอนาคต
ว่าจะเล่นบ้าง ว่าจะเล่นบ้าง
เออ
นี่นะคะมาตรง Universal Walk นะคะ เพราะว่าเรากำลังจะเดินไปกิน Panda Express นะคะ ก็ดีจะได้มาเดินเล่นด้วย
เหมือนได้โฆษณาเลยแพนด้าเนี่ย มี funnel fry ด้วยนะฮะ น่ากินมากฮะ โอ้ นี่นะฮะ funnel fry ก็คือ fennel เอามาทอดครับใส่ powder sugar หรือวิปครีมก็ได้ก็เลยขอสองอย่าง นี่นะฮะป๊าปะกัมฮัลโหล
นี่เจอเจ้านี้เราต้องถ่ายกับเจ้าตัวนี้นะคะทุกคน นี
จับมือกัน่หน่อยให้หน่อยได้จับมือดิ
จับมือ โอเคจับมือ
มันเป็นยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยนึกว่าอยู่ Chocolate Factory ส่วนนี้นะฮะเราไปนี่ฮะแพนด้าฮะ นี่ที่ฮอทดอกทาโก้เบลพิซซ่าฮัทอังเคิลชาร์ก
Hello, hello, y'all. Welcome to my hood. This is Pet Place, y'all. Point is, that's me. That's you.
เปียกพอดีเลย
โอ้ย โอ้ยฉ่ำเลยฉ่ำเลยฉ่ำเลย
เราทางเรานะ อ๋อ หนาวหนาว โอ้ยสวยแล้ว
อยู่ใน เมืองของแฮร์รี่พอตเตอร์ไปมาหลายประเทศแล้วครับจริงๆแล้วอันเนี้ยอยู่ที่อากาศ ถ้าวันไหนร้อนนะไม่หนุก มันต้องมีความเย็นอันนี้คือดูจากการแต่งตัวมันเย็นนะมันเย็นมันเย็นนิดๆสบาย
แดดแรงแต่ว่าลมมีลมค่ะก็เลยโอเค
ดีดีวันนี้ดีวันนี้ดี
วันนี้กำลังเตรียมพร้อมเข้าไปเล่นกันนะคะ ลีกำลังมาดูลาดเรา โอ้โหช่วยกวาดบ้านทุกที่ทุกที่เลย
ตัวใหญ่มากแล้วมันก็จะกระโดดตุ้ม รู้ไหมมันมีอีกาตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อีกาตัวใหญ่
แล้วก็นกตัวเล็ก
ยังไงนะคะ โอ้โห ไหนไปไหนคะ
เหมือนออกทะเลจริงๆเลยมาดูเหมือนนะ
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า
ไซส์มินิแต่อร่อยไม่มินิ ไส้กรอกซีพีมินิค็อกเทลจัดเลย
โอ้โหช่วยกวาดบ้านทุกที่ทุกที่เลย
อือ
ไหนใครตื่นเต้นคะ จะไปไหนกันคะ อะไรนะ ไปไหนกันไปไหนไปเดินทะเลไหมคะ Inside โอเค let's go
ดูมา
จริงเหรอคะ
จริง
มันเป็นยังไงคะมันว่ายน้ำเหรอ
ตัวใหญ่มากแล้วมันก็จะกระโดดตุ้ม แล้วมันก็จะว่ายน้ำไปหาช้างใกล้ๆเลยอ่ะ แล้ว รู้ไหมมันมีอีกาตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อีกาตัวใหญ่
แล้วก็นกตัวเล็ก
แล้วปลาโลมามีเพื่อนไหมคะหรือมันตัวคนเดียว
มันตัวคนเดียว
อ๋อเหรอ
เขาตกปลา
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ Malibupier นะคะนี่ก็จะเป็นแบบนี้
ขับเรือไปดูอะไรคะไปดูปลาโลมาเหรอโอเคป้าไปด้วยนะ
เรือกัน
ไหนถ้าเกิดว่าทำกระดิ่งต้องยังไงนะลูก ยังไงนะคะ โอ้โห
You put inside.
เขาตกปลาเหรอโอ้ โหไปมองไหม เย้ไหนถ้าเพลงมาทำไงคะ
ดีใจปะ
ดีใจปลาอยากเจอปลาเหรอคะ โอเคไหนบอกค่ายกัน
Hi, you come back. Please aside.
โอ้โห นี่เจ็ตสกี โอ้โห
ให้แม่ดู
ได้เดี๋ยวแม่ไปยืนตรงนั้นค่ะ
แม่ไป อะไร
โอเค
เจ็ด
โอ้โห
จะชวนอิสระแล้วอ่ะ
ขับชนที่ใส่อะ
อุ้ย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 โอ้ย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 ชน
โอ้ยชนเลยเหรอหลบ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 
ขับรถ
หลบหน่อยค่ะ
ยังไงคะ โอ้โห
เอ้ยสนุกเก่งอ่ะ ตัวแค่นี้ขับเรือเป็นด้วยเหรอ
ตลกตรงไหน
แล้วดูหน้า ไหนไปไหนคะ อธิบายหน่อย ไปไหนคะชี้หน่อยไปทางไหนคะเนี่ย
เหมือนออกทะเลจริงๆเลยมาดูเหมือนนะ โอ้โหไปเร็วมากเลยค่ะเนี่ย
อยากไปหา
เอาสิลูกแค่ว่าเดี๋ยวถ้าไปมันก็จะไปแค่นั้นแหละ ดูย่องดูย่อง โอเค โอ้โห ขัดจานได้เหรอลูก
ใส่สบู่ด้วยเหรอคะไหนโชว์หน่อยมีสบู่เหรอคะ
หอมเมเปิลซีรัป
หอมเมเปิลซีรัป
มันจะขึ้นราไหมอ่ะ
มันจะขึ้นราไหม
มันต้องขึ้นราไหม
ไม่ค่ะแต่ล้างเสร็จต้องเช็ดแห้งนะไม่งั้นอาจจะขึ้นรา
โอ้โห มี bubble ด้วยเฮ้ยเฮ้ย ดูเขาสิไหมล่ะ เออ นาตาชากำลังจะนั่ง ride แล้วนะคะเป็น ride เครื่องบินที่นาตาชาเลือกเองเลยพร้อมไหมคะ
ไปกินค่ะ มันจะมารอบนี้เลยนะ
ชิ้นสุดท้ายครับ ก่อนกลับเมืองไทยนะครับ